The expanse of eternity stretched out before me. The wheel never stops turning.
กดครับโอเคเที่ยงคืนแล้วครับเที่ยงคืนแล้วไปดูกันว่าเป็นตัวอะไร Nasus ว่ะ bro
Ages.
Nasus ครับผม Nasus demands the ultimate sacrifice
The
New keyword slay ครับผม keyword ใหม่ slay ก็คือ keyword slay จะได้ผลก็ต่อเมื่อการ์ดของเรา kill unit ฝั่งตรงข้ามได้การ์ดหรือว่าการ strike หรือว่าเอฟเฟกต่างๆ โอเค หก mana สองสอง what the fuck stat โคตรอ่อนหก mana สองสอง fearsome I have plus one plus one for each unit you have slain this game ก็คือถ้าเราใช้การ์ดของเราฆ่า unit ฝั่งตรงข้ามอะสมมุติฆ่าไป สี่ ตัว stack Nasus ก็จะเป็นบวกสี่บวกสี่ใช้ฆ่าไปกี่ตัวก็จะบวกไปตามนั้น Holy shit เราจะ level up ก็ต่อเมื่อจะ strike สิบ damage ขึ้นไปนะ ตัว Nasus strike สิบ damage ขึ้นไป
Begin.
นี่ไง ลงมามัน stat ไม่ใช่ สองสองหรอก
What good?
โอเค ใบใหม่ครับผม บัคไค บัคไคริปเปอร์หนึ่ง mana หนึ่งสอง fearsome when you slay a unit grant me plus one attack ถ้าเราฆ่า unit ได้จะได้บวกหนึ่ง attack
Comes of mortal greed. Punishment if I serve as an example.
อ๋อฆ่าฆ่าตัวเองก็ได้ด้วยนะ ฆ่าตัวเองก็ได้ครับผม ไม่จำเป็นต้องฆ่าฝั่งตรงข้าม ผลของ slay ทำงานเหมือนกัน
Judgment awaits.
เชื่อแล้วคือทำงานตอนอยู่บนบอร์ดด้วย คือลงไปแล้วก็บวกเรื่อยๆนะ ถ้าเราฆ่าก็บวกเรื่อยๆ
Through death.
ห้า mana ครับผม Siphoning Strike ห้า mana Slow and Ally Strike a unit if it dies grant ally champions everywhere plus two plus two มันคือ ห้า mana เหมือน Concerted Strike แต่ว่าเราเลือก unit ได้แค่ตัวเดียว แล้วถ้า unit ที่เราเลือกอะไปฆ่าฝั่งตรงข้ามได้ จะ buff champion ทุกตัว ทุกที่ทุกเวลาบวกสองบวกสองก็คือถ้าฆ่าได้ก็นับผล slay บวกหนึ่งบวกหนึ่งแล้วก็จะได้เอฟเฟกตรงนี้อีกบวกสองบวกสองแล้วคือแม่งบวกทุกตัว บวกทั้งใน deck บวกทั้งในมือ บวกก๊อปปี้ทุกอย่างเชี่ย
We grow in power.
Nasus ขอฟาดหน้าคุณ level up ครับผม
Expanse of eternity stretched out before me.
Oh yeah Oh yeah Nasus level สองครับผมโอ mana สามสาม fearsome spell shield I have plus one plus one อ่า อันนี้ อันนี้ก็เหมือนเดิม แล้ว enemy ฝั่งตรงข้ามจะลบหนึ่ง attack ลบแค่หนึ่ง attack เองเหรอทำไมทำไมดูเฉยๆวะ หรือว่ามันลบหนึ่ง attack ตาม unit ที่เรา slain ถ้ามันลบหนึ่งตาม unit ที่เรา slain นี่คือโคตรโกง แต่ว่าไม่น่าใช่นะ น่า น่าจะแค่ลบหนึ่งเฉยๆ เดี๋ยว เดี๋ยวไปรอดูเวลสาม
Your spirit is hollow.
Mortals are ruled by their fear โอเค Mortals are ruled by their fear ก็คือจะเป็นออร่าลบหนึ่ง attack หาบล็อก Nasus ไม่ได้ Sun Disc มาเลเวลสาม
The sun disk rises and the cycle is complete.
เลเวลสามเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเฮียตอนตอน Sun Disc มันเขาดาวเสร็จมันเปลี่ยนไปอยู่ตรงนี้เหรอ Sun Disc มันกลายเป็น Nexus ของเราอะเฮีย Sun Disc มันกลายเป็น Nexus ของเราเท่สัตว์เวลสามครับผม
The wheel
ขยายร่าง
never stops turning.
ขยายร่าง Nasus ครับผมหก mana สิบสิบ stat เดียวกับ Renekton เลย stat เดียวกับ Renekton แต่ว่าตัวมันมีตัวมี slain นะ ก็คือมันจะโตเรื่อยๆ แล้วเอฟเฟกตอนเวลสามก็คือฝั่งตรงข้ามลบสาม attack ลบสามก็คือ Fearsome จะได้ตีแบบโอกาสที่ Fearsome จะได้ตีผ่านนี่เยอะมากๆนะ Spell Shield เออใช่มี Spell Shield ด้วย
Return to dust. I enter eternity with my face towards the sun.
อ่าแค่ตัวมันเบิ่มอยู่นะเขาตีไม่เข้าใช่ แล้วอันอันนี้คือมันลบสามแบบลบสามตลอดเวลาเลยนะครับ ก็คือมันมันช่วยทั้งให้เราตีผ่านเข้าไปได้ด้วย Fearsome แล้วก็ช่วยให้ฝั่งตรงข้ามตีมาไม่ได้ ฝั่งตรงข้ามตีมาไม่ได้เพราะว่าออร่าแม่งลบสาม attack ตลอดเวลา แต่แต่ก็รู้สึกว่ามันมันก็แบบแค่ big stat เฉยๆป่ะ ตัวมันก็จะ big big รู้สึกว่าเทียบกับ Renekton แล้ว Renekton ดูดูมีสีสันดูมีอะไรมากกว่า พอพอโดนใบ้ปุ๊บมันจะกลายเป็นแค่สองสองเลยนะประเด็นอะ base stat ของ Nasus มันแค่สองสองอะแล้วคือโดนโดนฮัททีเดียวก็คือก็คือตายเลยอะภาพไปปะวะ Slay นับจากใน deck ป่ะหรือแค่มือ น่าจะนับทั้งหมดเลยนะ Slay ก็คือการฆ่าต่อให้ Nasus มาอยู่ตรงไหนมันก็มันก็นับว่า unit มันถูก slain ไปแล้วเลเวลสองอ่อนลบสองไม่ได้เหรอเออเลเวลสองจริงๆก็ลบน้อยไปนะ แล้วคือ Nasus ต้องได้ตีสิบ damage ขึ้นไปด้วย อารมณ์เหมือน They Who Endure นะ แต่ They Who Endure แม่งมีมี Overwhelm ถ้า Nasus มี Overwhelm แม่งโกง เพราะว่าเพราะว่า stat มัน buff ได้แบบ ไม่มีขีดจำกัดอะเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอดูการ support ทั้งหมดของ Nasus กันนะ มาแล้วครับ Nasus สามร่าง Nasus สามร่างเมื่อกี้เราก็พูดไปแล้วเนาะมันมันดูเฉยๆ ไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่ ไปดูการ์ดที่เรายังไม่เห็นดีกว่า นี่ครับผมใบแรกที่เรายังไม่เห็นห้า mana Rampaging Buckseye สี่ หก Overwhelm Effect Play ถ้าเรา slain unit สี่ตัวขึ้นไปในเกมนี้ ตัวมันแล้วก็ unit ฝั่งตรงข้าม หนึ่ง ตัวจะ strike กันนะ ก็คือลงไปมันจะใช้ Single Combat ใส่ตัวเองกับฝั่งตรงข้าม หนึ่ง ตัว ลงไปได้ trade เลย หนึ่ง ตัว stat ก็ดีอยู่ stat ก็โอเคอยู่ ลงไปน่าจะได้ trade เอารอด แล้วก็แล้วก็ได้ตีทะลุ Overwhelm อันนี้ก็คือ skill ของมันโอเคใบถัดไปครับผมแปด mana Sanctum Conservator แปด mana แปด ห้า Fearsome Play if you have slain ถ้าเรา slain unit สิบสาม ตัวขึ้นไปในเกมนี้ ฆ่า follower ของฝั่งตรงข้ามทั้งหมด เราก็จะ summon copy ของตัวนี้อีกตัวหนึ่ง เชื่อใบใบไล่แปดมีภาพปะวะ ถ้าเรา slain unit สิบสามตัวขึ้นไป จะจะลบบอร์ดฝั่งตรงข้ามหมดเลย แล้วก็แล้วก็จะเสกตัวมันขึ้นมาขึ้นมาอีกตัวหนึ่งอะนะ แต่ สิบสาม เลย slain slain มันสามารถสามารถนับกับ unit ตัวเองได้ครับผม ถ้าเราไปเล่น deck แบบ token อะเล่น deck Ephemeral อะ slain ตัวเองก็ได้นะ น่าจะมีภาพเล่นกับ เอส ไอ อะเหมือนเล่น Endure ฆ่าตัวเองฆ่าตัวเอง แล้วพอเราฆ่าครบ สิบสาม เมื่อไหร่ ตัวนี้ก็เป็น แปด mana ลงมาปิดเกมได้ Fearsome สองตัว โอเคใบถัดไปครับผมใบถัดไป อันนี้อันนี้เป็น skill ของไอตัวเมื่อกี้นะ เป็น skill ของมัน ใบถัดไปครับผม เจ็ด mana burst Spirit Fire Give enemy minus two attack and round end deal two to me this round ร่ายเจ็ดลบ attack ฝั่งตรงข้ามลง สอง แล้วตอนจบ turn ตอนจบ turn ไอ้พวกไอ้พวกตัวที่มันโดนลบสองลบสอง attack อ่ะจะโดนสอง damage ใบใบนี้ใบนี้ดูมีภาพไหมมันเก่งตรงเป็น burst ป่ะใบเนี้ยน่าจะได้อยู่อ่ะผมผมว่าความเก่งมันอยู่ตรง burst อ่ะมันใช้ได้ สอง กรณีอ่ะก็คือถ้าเรามีถ้าเรามี unit fearsome อยู่บนบอร์ดเยอะๆ เราใช้เราใช้เปิด Open Attack ลบฝั่งอ่าลบพลังโจมตีฝั่งตรงข้าม แล้วก็ตีไป หรือว่าเราใช้ในกรณี defensive ก็ได้ ใช้กรณี defensive ก็คือฝั่งตรงข้าม Open Attack มา เราใช้ใบนี้ลบ Attack จบเลย แล้วคือตอนจบ turn ก็จะดีลสองใส่ มีโอกาสเคลียร์บอร์ดได้อีกด้วย ใบนี้ใบนี้ผมว่าเก่งอ่ะอ่าใบถัดไปครับผมศูนย์ mana Rite of Calling ศูนย์ mana Soul Kill an ally or destroy one of your mana gem to draw a champion ศูนย์ mana จั่วแชมป์ผมเห็นภาพ Nasus Shadow Isles ว่ะ เล่นกับพวกตัวแบบตัว Last Breath อะ ร่ายศูนย์จั่วแชมป์โคตรเก่ง เอาไปเล่นกับเอาไปเล่นกับ Curse Keeper เอาไปเล่นกับ Undying อ่ะ หรือไม่เล่นกับแมงมุมหนึ่งหนึ่ง Hapless โง่ๆก็ได้อยู่อ่ะ จั่วแชมป์อ่ะ เป็นเป็นใบจั่วแชมป์ที่ดีเลยใบหนึ่งใบถัดไปครับผมสี่ mana Slow Weight of Judgment deal two to a champion or seven to a follower จะยิง สอง ใส่แชมเปี้ยน หรือจะยิง เจ็ด ใส่ follower ไอ้แค่ยิง เจ็ด ใส่ follower นี่แม่งโคตรแรงเลยนะเว้ย จ่าย สี่ ยิง เจ็ด เออ ถ้าเอาไปยิง follower คือโคตรเก่งเลย ยิง สอง ใส่แชมเปี้ยนก็โอเค มันมันก็อาจจะเคลียร์ได้ในในบางครั้ง แต่ถ้าได้ยิง เจ็ดอะคือสุดยอดเลย โอเคใบถัดไปครับผมใบสุดท้ายแล้วใบสุดท้ายแล้วการ์ดมันดูน้อยๆป่ะใบสุดท้ายครับผม Ruinous Path สอง mana Soul จั่วหนึ่งถ้าเรา slain unit ไปใน turn นี้จะ drain สองจาก Enemy Nexus ยิงสอง heal สองจั่วหนึ่งใบนี้ดีปะวะ ไอ้เหี้ยทั้งจั่วทั้ง heal ทั้ง damage เล่นคู่กับไอเนี่ย เล่นคู่กับใบนี้ก็ได้นะ แล้ว Calling ฆ่า unit ตัวเองหนึ่งที แล้วถ้าถ้ามันตาย เราก็เล่นใบนี้ได้จั่วหนึ่งอีก เริ่มมีภาพเริ่มมีภาพอ่ะ Nasus Nasus รู้สึกเริ่มมีภาพแล้วนะ Ephemeral มานะว่าเป็น slain ไหม เดี๋ยวขอขอไปอ่าน ขอไปอ่าน text slain อีกทีหนึ่ง You get credit for slaying an ally or enemy if one of your cards kill it. Ephemeral ไม่น่าจะนับป่ะ เพราะว่าเขาบอกว่าการ์ดของเราอะการ์ดของเราต้องได้ต้องได้ค่า แบบนี้ถ้า single combat ตายคู่ก็นับสอง stack ใช่ครับ single combat ตายคู่ก็คือนับสอง stack เชี่ยเดือดเดือดอยู่ปะ Nasus เล่นกับใครวะ Spooky Nasus เหรอ Nasus Noxus ตีทะลุ เล่นกับ Noxus แม่งเลย เล่นกับ Riven ติด Overwhelm ให้เอง ไอ้เหี้ยไม่มี Overwhelm ให้ไม่เป็นไร เดี๋ยวกูติดเองเพื่อน เล่นกับทากรติด Zenith Blade แต่ว่า deck deck ที่เราควรจะใส่ Nasus อะมันควรเป็น deck ที่แบบมีการ์ดเคลียร์ unit เยอะๆป่ะ ควรจะ slain unit ได้เยอะอะ Nasus ต้องเวลสามจริงๆจริงๆเวลหนึ่งก็เก่งแล้วป่ะ เพราะว่า Nasus สามเวลอะ Nasus ทั้งสามเวลมันมันไม่ได้ต่างกันมากเลยนะ สุดท้ายแล้ว stat ที่เรา slain มา มันคือตัวที่จะมาช่วยเราปิดเกมเว้ย เวลหนึ่งเวลสองเวลสามแม่งคือพึ่ง stat เหมือนกัน เวลสามแม่งก็จะดีหน่อยตรงที่อยู่ๆ stat มันได้ boost ไปเลยเป็นสิบสิบแต่คือสุดท้ายแล้วเราก็ไปหวังพึ่งไอ้ไอ้ stack ที่ได้มาจาก slain อะเลเวลหนึ่งก็ปิดได้ถ้า stat มันเยอะ ลงตอนตัวเบิ่มแล้ว Atrocity เขาหน้า เออ เออเชื่อ Atrocity นี่ไง Overwhelm เชื่อใครเขา Overwhelm ก่อนวะ Atrocity จิ้มหน้าไปดิ ผมว่าสปุกกี้มีภาพแล้วสปุกกี้มีภาพไอ้เชี่ยก่อนหน้านี้ผมคิดไม่ถึงไง ไม่ได้คิดถึง Atrocity อืม ถ้าเอาไปเล่น deck บุกจะเป็นยังไงวะ Nasus ถ้าเอาไปเล่น deck บุกคือมันจะได้ slain น้อยไง มันจะได้ slain จากการ trade อย่างเดียวอะเพราะว่า deck บุกส่วนมากมันไม่ใส่การ์ดฆ่าไม่ใส่การ์ดยิง แล้ว Nasus ก็จะ stat น้อย แล้วพอ stat น้อยก็จะไม่ make sense ที่จะอยู่ใน deck บุก เพราะฉะนั้นผมว่า Nasus Nasus aggro เนี่ยไม่ไม่น่าไหวนะ น่าจะต้องเป็นแบบ control หรือไม่ก็ mid range นอกจากสปุกกี้คือยังยังไม่มี deck ไหนเลยปะที่ที่คิดว่า make sense อะที่คิดว่า make sense ที่จะใส่ Nasus อ่ามีมีมีอีก deck หนึ่งที่ที่ไม่ใช่สปุกกี้แต่ว่าเป็น แต่ว่าเป็น เอส ไอ เหมือนกันก็คือ Undying ก็คือเล่นกับพวก Last Breath เก่งๆ Undying เสกเรื่อยๆเสกเรื่อยๆฆ่าตัวเองเรื่อยๆ อันอันนั้นก็พอมีภาพอยู่ แต่ว่าถ้าปิดเกมมันก็คือ Atrocity เหมือนกันอะคือแม่งเก่งกับ Atrocity อะมานี้ก็เก่ง ไอ้เชี่ยแปด mana แปดห้านี่ก็เก่ง อยู่ในอยู่ใน control ก็เก่ง อยู่ใน mid range ไอ้ Undying ก็เก่ง ลงมาเคลียร์บอร์ดแล้วแถมด้วยแถมด้วย stat สิบหก สิบหก สิบอะแต่ว่ามันต้อง slain unit สิบสามตัวขึ้นไป ยากอยู่อะใช่ไหมมันมันต้องฆ่าทั้งฝั่งนู้นด้วยฆ่าทั้งฝั่งเราด้วยผสมกันไปอะคือถ้าฆ่าแค่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งฝั่งเดียวแม่งไม่มีภาพเว้ยกว่าเราจะฆ่าครบ สิบสาม ตัว มันต้องเป็น deck ที่ฝั่งเรามีโทเค็นให้ฆ่าเยอะๆ แล้วก็ต้องเป็น deck ที่มีการ์ด removal เยอะพอที่จะเคลียร์ฝั่งตรงข้าม ตัวตัวนี้ก็เก่งนะ ตัว follower ห้า mana สี่ หก นี้ก็เก่งนะครับ rampaging ปักไซคือลงลงไปมันได้ single combat เคลียร์หนึ่งตัว แล้วก็เอาตัวมันตีไปเนี่ยก็มีโอกาสได้ trade เพิ่มอีกหนึ่งตัวได้ slain เพิ่มอีกหนึ่งตัว แต่ว่า keyword มันคือ overwhelm keyword overwhelm ใน deck Nasus ไม่รู้ว่ะแค่แค่แค่ความสามารถมันก็เก่งละ keyword ตรงนี้ไม่ต้องไปสนใจมันก็ได้ มีก็ดีไม่มีก็ได้ เก่งอยู่ตัวนี้ใช้ง่าย มีอะไรพูดอีก Spirit Fire Spirit Fire นี่ผมส่วนตัวผมคิดว่าเก่งอะถึงแม้ว่ามันจะใช้ mana เยอะไปหน่อย แต่ว่าผมคิดว่ามันเก่งอะมันมันอาจจะใส่ได้สักหนึ่งใบสองใบอะมันเป็น burst ที่แบบสามารถหยุดการโจมตีของฝั่งตรงข้ามได้ แถมมีโอกาสที่จะเคลียร์บอร์ดได้ด้วย หรือไม่ก็ใช้เป็นใบใบตอนบุกก็ได้ ตีไปแล้วทำให้unit fearsome ของเราได้ซัดหน้าฝั่งตรงข้ามบล็อกไม่ได้ สรุปง่ายๆเลยก็คือ Nasus เท่าที่เห็นภาพตอนนี้ก็คือเล่นคู่กับ เอส ไอ ยังไม่เห็นภาพเล่นคู่กับ deck อื่น ตัวมันเองไม่ได้เก่งเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเอาไปเล่นคู่กับ Atrocity เนี่ย ก็เล่นคู่กับ เอส ไอ ที่มีการ์ดเคลียร์ unit เยอะๆ สามารถฆ่าได้ทั้ง unit ตัวเองฆ่าได้ทั้ง unit ฝั่งตรงข้ามเนี่ย ก็คือมีโอกาสที่จะ buff ได้ไวมากๆ ก็ต้องไปดูว่า deck แนวนั้นมันจะเก่งไหม Nasus เป็นตัวแรกที่ผมรู้สึกเฉยๆนะ Level Up Animation ก็ก็เป็นไงว่าลืมไปแล้วเนี่ย Level Up Animation ไม่ไม่น่าจดจำ
The expanse
ควงพลิ้วหนึ่งที
stretched out before me.
ควงคาถาพลิ้วหนึ่งที เฮนชิน Nasus เหงาจริงแอนิเมชันยังเฉยๆเออ ก็นั่นแหละ มันไม่หวือหวาเท่าเท่าตัวที่ออกมาก่อนหน้านี้นะ ไม่เท่าทาริยาไม่เท่าเรเน็กตัน ไม่เท่าลิซันดรา คือตัวก่อนหน้านี้มัน mechanic ทุกอย่างมันดูใหม่ หรือว่าแอนิเมชันมันดูดี มันเลยมันเลยดู hype และตื่นเต้นมากกว่า แต่ว่าก็ก็ยังน่าเล่นอยู่ดี ไม่ได้ทำให้ความอยากเล่นลดลงไป แค่เฉยๆกับเอฟเฟกต์แล้วก็ Level Up Animation โอเค วันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่มาดูนะครับ ก็ผมจะสตรีมอย่างนี้ทุกวันนะครับ มารอดูการ์ดเรื่อยๆ จนกว่า patch จะเข้าเลย ทุกวันเวลาเดิมห้าทุ่มครึ่งเที่ยงคืนประมาณนี้แหละ แล้วก็ฝาก Discord นะผมอีกหนึ่งช่องทางที่จะใช้พูดคุยติดต่อกับผมนะ ใน Discord นี่ผม active ตลอด ใครอยากถามอะไร อยากหาเพื่อนเล่นอยากทำอะไรก็เข้า Discord ไปคุยกันได้